เช่นเคยนะครับ ผมรานฮาร์ดร็อก <laughs> วันนี้ผม จะมารีวิวครับ ผมจะมารีวิวรถของผมครับ นะครับ ซึ่งรถผม ซึ่งรถผมนะฮะ ซึ่งได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาหลายที่แล้ว ซึ่งรถผม ไปเที่ยวไกล ที่สุดก็คือภูทับเบิก ซึ่งเป็นจังหวัด ภูทับเบิกนะฮะ นะฮะ ผมจะมีกลุ่มของรถเหมือนกันฮะ ซึ่งจะเป็นรถของรถทัวริงนะฮะ ซึ่งรถของผมเนี่ยจะรีวิวก่อนนะฮะ นี่ครับ ผมมี สติ๊กเกอร์นะฮะของ โกเวนกอนนะฮะ โกเวนกอน สติ๊กเกอร์ของโกเวนกอน แล้วก็สปอนเซอร์ของ City Boy สปอนเซอร์นี้ไม่ได้นะฮะ ผมมาแปะอย่างเดียว <laughs> ด้วยความสวยงามนะฮะ แล้วก็นะครับ มาทางนี้นะครับ นะครับ ครับ เป็นดรีมรุสพาดรีมรุสพา ซึ่งเป็น ผู้ที่ขับรถ เที่ยวบ่อย แล้วก็จะแนะนำสถานที่ดังๆ ซึ่งผมก็เป็นไอดอลเหมือนกัน แต่ว่าผมเป็นคนที่เที่ยวนานแล้ว หลายปีแล้วผมเที่ยวนะฮะ ซึ่งผมเที่ยว ก็เยอะอยู่นะฮะ พอสมควร ในปีนั้นซึ่งเป็นปีโควิด ไปกรุงเทพนี่เกือบได้ว่าสองรอบแล้ว รถคันนี้ฮะ สองรอบแล้ว แล้วก็ผม จะบอกรถของผมนะฮะ ที่ที่ได้แต่งนะฮะ ซึ่งผมใช้รถใช้ ต้นนะฮะ ผมใช้ ปั๊ม เกซี่ แล้วก็อาร์ม ของรถ ปาวานนะฮะ ซึ่ง มันสามารถลากยาวได้ฮะ ไปไกล คือสุดยอดเลยฮะ ครับ แล้วก็ ผมใช้ ปั๊มนิสซิน เป็นของแท้นะฮะ ถ้าของแท้จะมี ตรา ตราปั๊มไว้ บึก นะฮะ แล้วก็จานก็เป็นของจูปิเตอร์ เป็นรถของรถยามาฮ่า เป็นรุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดนะครับ นะครับ ครับ ขอ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ไปเที่ยวไกลก็ ก็ไป นคร ไม่ใช่ฮะ ขอโทษนะ ไปนคร นครศรี ไปนคร พัทลุง ภูเก็ตกระบี่ ไปไกลอะครับแต่ว่าผม ที่ไกลที่สุดจะเป็นภูทับเบิก เขาค้อเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ค่อยได้รีวิวเพราะผมเป็นแบบไปเที่ยวอะเหมือนไปเที่ยวเล่น ซึ่งจะเป็นทีมผมก็จะเป็นทีมงานกระรอกบิน ทีมงานกระรอกบิน ทีมงานกระรอกบินนะฮะผม ทำไว้เป็นกลุ่มนะฮะเป็นทีมงานเวลาไปเที่ยวเนี่ย อาจจะ ลงในเฟซ ซึ่งจะลงในชื่อของรัน ฮาร์ดร็อคชื่อเป็นของ ผมเอง นะครับ นะครับแล้วก็ผมไปเนี่ยก็หลายวันอยู่นะฮะที่จะก่อนที่ผมไปภูทับเบิก ก็มีอุปสรรคมากมายนะฮะก่อนไปนะก็แรกๆเลยไปเนี่ย ฝนตกอย่างนาราเลยฮะไปถึงนู่นเลยฮะก็ได้อยู่นะฮะ ฝนตกไปถึง อ่าอะไรนะเขาว่าเขาเรียกว่า แถวสุราษฎร์ จะมีที่พักผมพักที่นั่นคืนแรก ฝนมาไม่หยุดเลยฮะตั้งแต่หาดใหญ่ ปุ๊บ ถึงที่นั่นเลยฮะเปียกชัวร์ จอดพักที่นั่นก็จอดจอดพักที่ สุราษฎร์ก็ประมาณไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ไปต่อประมาณ ตีสี่ ตีสี่เช้านะฮะ ซึ่งตอนนั้น ก็เป็นช่วงที่แบบหลักไม่ค่อยเต็มที่ผมก็ไป ตามสายคนเที่ยวนะฮะแล้วลุยต่อนะฮะแล้วก็ อ่า แล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกทีที่กรุงเทพ ครับ แล้วก็ ส่วนผมนี่ แล้วก็ไปลุยต่อนะฮะลุยต่อปุ๊บ มันจะเป็นภาคกลางแหละแถวผม ไปแล้วก็ไม่ได้จดเนี่ยแต่ว่าผมไป ไปนี่ พักคืนแถวจังหวัดไหนไม่รู้ฮะ จำไม่ได้น่าจะเป็นแถวภาค ใกล้ๆเพชรบูรณ์ พักคืนที่นั่นหนึ่งคืน แล้วก็ ลุยต่อนะฮะ <laughs> ลุยต่อชีวิตโคสุดยอดเลยฮะรีวิวแบบ สุดยอดเลยครับไปแบบ นี่เรซซิ่งไปสี่คนฮะไปสี่คน นะฮะ ไปสี่คนด้วย แล้วก็ ผมเนี่ย ไป ไปจอด ที่ก่อนก่อนขึ้นเขาจะเป็น จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะ ซึ่งซึ่งจะมี พวก อ่าเนี่ยครับ ที่ขับทัวริงมันมีสายนั้นเขาฮิตกันอยู่แล้วซึ่งผมก็เล่นนานแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ไม่เน้นแบบ ไม่เน้นมี อะไรนะที่เขาบอกว่าตั้งเป่าด้านหลังคือผมแบบไปแบบเป็นแบบนักท่องเที่ยวไปแบบแบบนักท่องเที่ยวทั่วไป นะครับ แล้วก็ขึ้นเขาไปรับชันอยู่เขานั้นสุดยอดมากผมไปเนี่ย คือเขานั้นสุดยอดมากที่ที่ผมเคยไปนะฮะ แล้วก็ ลาดชันมากหลาย โค้งนี้หลายหลายร้อยอยู่นะครับ เสียวแต่ว่าไปนี่สุดยอด ที่ผมได้ไปนะครับ เขาสูงมากบรรยากาศ ดีมาก นะครับ แล้วก็วิวดีมาก คนที่นู่นบริการดีมากนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมก็ มีความสุขที่ได้ไปที่นั่น แล้วก็พักที่นั่นก็โอเคที่พักดีนะครับ จึง ถ้าใครอยากไปเที่ยวนะฮะผมก็แนะนำให้ภูทับไปภูทับเบิกนะครับ เป็นสถานที่ที่ดีมากสำหรับผมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ช่วยกดติดตามและกดไลค์ ผมจะมีกำลังใจทำต่อไป